วันนี้ไปตัดต้นตะไคร้กัน หน้าร้อนที่มิสซิสซิปปีนี่ ร้อนจริงๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาตัดตะไคร้ในสวนหลังบ้านกันค่ะ คิตตี้ปลูกเองเป็น ตะไคร้ปลอดสารพิษนะคะ ปุ๋ยที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยที่หมักใช้เองค่ะ ก็มีทั้งปุ๋ยนมสด สารสังเคราะห์แสง นะคะ ปุ๋ย อี เอ็ม แล้วแถมก็มีน้ำข้าวด้วยนะคะ หลายสูตรค่ะ <laughs> งามไหมคะ ฝนตกมา สองสาม วัน เราก็เลยไม่มีโอกาสได้ออกมาตัดค่ะ จริงๆแล้วน่าจะตัดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว คุณตาแกตัดหญ้าวันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนไม่ตกค่ะ เนี่ยวิธีการที่คิตตี้ใช้ก็คือเราจะตัดตรงโคนนี้เลยค่ะ อันนี้ตะไคร้นี่อายุสามเดือนนะคะ ประมาณสามเดือน ก็ปลูกตั้งแต่เดือนเมษายนใช่ไหมคะ นี่ก็ต้นเดือนสิงหาคมนะคะ ประมาณสามเดือนค่ะ ก็ปีหนึ่งเนี่ยคิตตี้ปลูกตะไคร้ก็จะตัดได้สามเที่ยวค่ะ พอตัดไปแบบนี้เดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่อีก ก็จะเห็นว่าตะไคร้ของคิตตี้ในแต่ละโคนเนี่ยมันขึ้นหลายต้นมากนะคะ เพราะว่าเรามีวิธีการที่เราจะเพาะต้นตะไคร้นะคะ เราต้องเพาะก่อนให้เขาออกรากก่อนแล้วค่อยเอาลงดิน นี่ค่ะช่วงปลายฤดูหนาวต้นฤดูใบไม้ผลิสองคนตายายก็ทำความสะอาดแปลงกันค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็น ตะไคร้เก่านะคะที่ หลงเหลืออยู่ในช่วงหลังฤดูหนาว แล้วเราก็มาปลูกเพิ่มนะคะในแปลง ก็ปุ๋ยที่ทำไว้รู้สึกได้ผลนะคะ เพราะว่าตะไคร้งามมาก วันนี้พลาดค่ะ ลืมใส่ถุงมือ <laughs> วันนี้โดนใบตะไคร้บาดไปหลายแผลเลย คิตตี้ก็ชอบปลูกต้นไม้ค่ะ คือมีทุกอย่างค่ะ ข้างๆบ้านเนี่ยมีที่จำกัดอยู่แค่นี้ แต่ก็ ปลูกทุกกระเบียดนิ้วเหมือนกันนะคะ <laughs> มีข่าตะไคร้ มีใบมะกรูด ใบมะกรูดอยู่ในเรือนกระจกค่ะ อยู่ในกรีนเฮาส์ แล้วก็มีโหระพา เนี่ยได้มาเยอะเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าเราเก็บตะไคร้ไว้ยังไง ส่วนใหญ่การตัดหญ้าคุณตาแกก็จะเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ตัดหญ้าแล้วก็ดูแลเรื่องพวกวัชพืชต่างๆ ปีนี้เรามีวัชพืชแปลกปลอมมาเยอะเลย เพราะว่า คิตตี้ใช้ปุ๋ยธรรมชาติ ใช้ปุ๋ยหมัก ใช้ปุ๋ยมูลสัตว์ มันคงติดมามั้งคะ มีวัชพืชแปลกปลอมมาเยอะแยะเลย โดยเฉพาะเนี่ย คนไทยเรียกต้นลูกใต้ใบใช่ไหมคะ เห็นว่ามีสรรพคุณทางด้านยาด้วย ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ผู้สูงอายุได้ทำและได้ออกกำลังกายด้วยกันในครอบครัว ทำเสร็จแล้วพอสนามมันดูเรียบร้อยนะคะ สนามหญ้าหลังบ้านมันดูเรียบร้อย สวนดูเรียบร้อย เราก็มีความสุขค่ะ <laughs> พูดถึงตะไคร้หรือฝรั่งเรียก lemongrass เนี่ยนะคะ มันเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่คนไทยรู้จักกันดีเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่เพียงแต่ว่ามันอยู่ในครัวทำอาหารได้หลายอย่าง แต่สรรพคุณทางยาเนี่ยมันมีหลายด้านด้วยกันนะคะ คือเนี่ยคิตตี้ใช้หมดเลยนะคะ ทั้งต้นทั้งใบใช้หมดเลยค่ะ สำหรับต้นเนี่ยนะคะ คิตตี้ก็จะตัดแยกออกมา แล้วก็ใบก็จะแยกเก็บไว้ต่างหากเนี่ยค่ะ ต้นมันเนี่ยในช่วงลำต้นเนี่ย เราก็จะตัดเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ ท่อนยาวพอสมควรนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาแพ็คใส่ไว้ใน อ่า พลาสติกสูญญากาศหรือว่าซิปล็อก ถ้าเราไม่ได้เก็บนานนะคะ ซิปล็อกก็โอเค เก็บไว้ในช่อง freeze นะคะ แต่ถ้าเราจะเก็บไว้เป็นปี ก็ควรจะใส่ใน อ่า สูญญากาศนะคะ ในหอสูญญากาศ ก็จะทำให้รักษารสชาติและก็คุณภาพได้ดีกว่าค่ะ สำหรับลำต้นเขาเนี่ยนะคะ ก็จะเก็บเอาไว้ทำพวกเครื่องแกงต่างๆค่ะ แกงเผ็ด แกงแดง แกงเขียวหวาน พวกนี้ค่ะ ก็จะรสชาติดีขึ้น สำหรับใบเนี่ย คิตตี้ก็จะเอามาทำ อ่า บางครั้งก็เอามาทำเป็นประเภทต้มยำ หรือบางทีก็จะเอามาทำน้ำชาค่ะ แล้วก็มาประยุกต์ใช้ทำเป็นเครื่องดื่มต่างๆนะคะ เพราะว่าตะไคร้เนี่ยมีสรรพคุณทางยามากมาย อย่างเช่น ช่วยในการย่อยอาหารนะคะ ช่วยลดอาการท้องอืดได้ดีมาก ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องเนี่ยค่ะ ต้มน้ำนะคะ เหมือนเป็นน้ำชาค่ะ แล้วดื่ม ก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ ช่วยขับลมในลำไส้นะคะ ช่วยลดความดันโลหิตด้วยนะคะ สารในตะไคร้เนี่ยช่วยขับปัสสาวะ ก็ทำให้ร่างกายขับโซเดียมออก ลดความดันได้ดีค่ะ ลดไขมันในเลือดนะคะ ใครที่มีคอเลสเตอรอลสูงๆค่ะ ดื่มน้ำตะไคร้บ่อยๆนะคะ ช่วยได้ดีเลย หอมนะคะ น้ำตะไคร้ต้มแล้วบางคนอาจจะชอบหวาน เติมหวานเข้าไปนิดหน่อย แต่บางคนไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ ต้มตะไคร้เป็นแบบเหมือนน้ำชาอย่างที่ว่าค่ะ แล้วดื่มเป็นประจำทุกวัน ช่วยเรื่องระบบหัวใจและหลอดเลือดได้ดีอีกด้วยนะคะ นี่ค่ะ คิตตี้ก็จะแพ็คไว้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ในส่วนใบเนี่ยก็จะเอามาตัดแบบเดียวกันเนี่ยค่ะ ตัดนะ แล้วก็เอามาใส่ในซิปล็อกนะคะ หรือว่า ถุงสูญญากาศนะคะ แล้วก็เข้าฟรีซไว้เลยค่ะ เนี่ยส่วนใบที่จะเอามาทำเป็นพวกเครื่องดื่มหรือน้ำชา หรือว่าเอามาทำต้มยำก็ดีนะคะ บางทีก็เอามาปั่นละเอียดแล้วก็ไปหมักกับพวกหมูไก่อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เนื้อไก่เนื้อหมูของเราเนี่ยหอมมากขึ้นค่ะ ท่านใดมีประสบการณ์ที่นำตะไคร้มาใช้ประโยชน์ด้านใดบ้างมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าโอ้ยมีคนเอาตะไคร้ไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยไม่ใช่เฉพาะแค่ทำอาหารเท่านั้นค่ะ
เยอะ ได้เยอะเลยค่ะ
วันนี้คิตตี้ดีใจค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ยัง
พอใช้ค่ะ
จะเก็บได้อีกสามเที่ยวอะค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมวิดีโอ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ ยังมีวิดีโอที่จะนำมาเผยแพร่อย่างต่อเนื่องค่ะ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆค่ะ แล้วพบกันอีก สวัสดีค่ะ